มาดูเรื่องการเมืองกันบ้างนะคะ กับการเลือกตั้งนายกอบจราชบุรีค่ะ ซึ่งวันนี้จะมีการเลือกตั้งกันเกิดขึ้น ประธานกกตก็ขอให้ประชาชนมาใช้สิทธิ์ให้มาก และหากใครมีหลักฐานการซื้อเสียงที่มีประโยชน์นะคะ ก็ให้มาแจ้งมีเงินรางวัลสูงสุดถึง หนึ่ง ล้านบาทเลยทีเดียวค่ะ โดยนายอิทธิพรบุญประคองประธานกรรมการการเลือกตั้งหรือว่ากกตก็ลงพื้นที่จังหวัดราชบุรีนะคะ ยืนยันความพร้อมเต็มที่ในการจัดการเลือกตั้งครั้งนี้ โดยหวังว่าจะมีผู้มาใช้สิทธิ์เท่าเดิมหรือมากกว่าการเลือกตั้งครั้งที่แล้ว ย้ำประชาชนผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งที่จะต้องทำงานในวันพรุ่งนี้สามารถลานายจ้างมาใช้สิทธิ์ได้นะคะ หากนายจ้างไม่อนุญาตก็จะมีความผิดตามกฎหมายเผื่อบางท่านไม่ได้อยู่ในพื้นที่ราชบุรีเนาะไปทำงานต่างจังหวัดนะคะ
อืม
ส่วนการป้องกันการทุจริตกกตราชบุรีได้จัดตั้งชุดเคลื่อนที่เร็ว ห้า ชุด เพื่อเฝ้าสังเกตการและเข้าตรวจสอบเหตุเกี่ยวกับการทำความผิดการเลือกตั้งให้เป็นไปอย่างรวดเร็ว หลังได้มีการรับแจ้งเบาะแสเรื่องการซื้อเสียง ซึ่งจากการตรวจสอบไม่พบหลักฐานการทำผิดใดๆ ทั้งนี้หากประชาชนมีเบาะแสหรือข้อมูลหลักฐานการซื้อเสียงต่างๆ สามารถแจ้งเข้ามาได้ที่กกตจังหวัด หากมีพยานหลักฐานที่ชัดเจนและสามารถเอาผิดต่อผู้กระทำความผิดได้ก็จะมีเงินรางวัลให้สูงสุดถึง หนึ่ง ล้านบาทค่ะ